สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยสะออนเนาะ
สวัสดีครับ
สะออนคนไปตัดผมใหม่
แบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะครับดูเด็กลงไหมสิบสี่
หล่อมาก คน
เหมือนสิบสี่
คนตัดหล่อ
เขามีเมียแล้วครับ
แน่
แต่ว่าเขาเฮ็ดเล็บก็เลยอยากเฮ็ดเล็บคือเขา แต่บ่ได้ทาสีเพราะว่า ไม่ชอบทาสีเล็บนะครับ อ๋อ
หนูชอบคนทาสีเล็บ
อันนี้ มันเป็นต้นมะขามประดับใช่ไหมนี่
บ่มันเป็นต้นมะขามใหญ่เขาตัดได้ซ้ำนี่
อ๋อแบบว่าแต่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ตัดออกตลอด
ตัดแต่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
อยู่นี่มีเขาอีกบ่
แน่คันหิวก็คือบ่จอดกินซะเนาะหั่น
ไปกินไหม
ก็ไปกินคันหิว
บ่ได้นอนดอกแบงค์ร้อยเอ้ยเป็นบ่แล้วเนาะมันไปได้บ่นี่
ไปโลด
เขาเจ้าก็ว่ามันเป็นหยังมันคือขี่รถวนเล่นอยู่นี่
เออ
บ่เข้าไปนอนจักเที่ยเออถ่ายทรงผม
แน่พี่จอนโทรกลับมา
บ่รับสายครับเพราะว่าเรายิง
แน่
ก็ปัดออกแหน่มันสิเข้าคลิป
ทรงผมใหม่เพิ่นก็สิเอาเพิ่นรอคือเด็กน้อยนักเรียน
น่ารักใช่ไหมครับ แบบดารานะครับผมเหมือนไบร์ทวชิรวิชญ์
โอ้ย
เอา
สกอตไบรท์บ่นี่
ไม่
<laughs>
มุมข้างนี่บ่ค่อยน่ารักโอ้
แน่ข้างนั้นแฮงหนักกว่าเก่า
สิเบิ่งให้แนมทางบ่นี่
ฮะ
ต้องหันหากล้อง
แม่น
ตายุ่งเลยบ่นี่
<laughs>
มื้อแลงนะครับผมพี่น้องอ่าบ้าน
แวง
แวงใหญ่
ตรงข้ามเทศบาลตำบลแวงใหญ่
ตรงหนองน้ำใหญ่ๆครับผม
ตลาดมีตลาด
ใช่ครับ
มีเทตรงข้ามเทศบาลเลยนะคะ
ความสะดวกเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าหลังเวทีจะสะดวกไหมนะครับผมยังไม่ได้เข้างานเลยนะครับ
ขออย่างเดียว
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำ
แต่ว่าเป็นงานเจ้าภาพบ่แม่นงานวัด
แล้วก็อย่าแคบแรง
เพิ่นสิบ่เอารถห้องน้ำมาให้เราอยู่บ่
น่า
ต้องดูก่อนว่าเป็นไก่หรือหมูถ้าไก่ไม่กิน
หนูเห็นเขาเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เดะ
มะระเหรอ
หรือว่าตาหนูอันนั้น
โอเคแชมป์
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่กับแชมป์
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์
กินอันนี้แล้วเนาะ
กินหยังก็กิน
มันจังไก่
แล้วแต่คุณ
อยากนอนทั้งอยากนอนทั้งหิวทั้งอยากกินโอ้ยแต่ยังดอกแบงค์ร้อยแล้วเพื่อนเอาไปเที่ยวนี่ฟิวดาราฟิวดาราก็จะหนายากจังสิครับผม
แล้วแต่ดารา หน้าก็ยากเว้าก็ยาก
เอาเอาเลี้ยวนี่ได้บ่เนี่ย
เลี้ยวบ่
เพิ่นสิเฮ็ดปั๊มได้นี่เบิ่งทรง
เลี้ยวโลด คันไปกับสาลินีก็สิฟีลนี้ล่ะ เลี้ยวโลด
เขาจะทำปั๊ม ผมทรงใหม่เป็นยังไงนะครับผม น่ารักบอเชอร์
นี่เขาก็สิด่าเอาติบัดแม่มึงเอ้ยเขาก็สิว่า
แล้วเขามาเลี้ยวในพื้นที่เขาเลยนะ
แนมแล้วหมาก็แนมโอ้ย
แม่นโดดอยู่ในรถใหญ่บ่เคยยาน ฟ้าบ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 ฟ้า
ขนาดหนูขี่มอเตอร์ไซค์หนูก็ยังจอดเถียงกับหมาเนาะลองเบิ่ง
บ
<laughs> อีบ่ บ้ามึงจอดเลยกูสิเถียงกันกับมันอีหลีบ่แวว
ผมทรงใหม่แบบน่ารักดารา
บ่ค่ะ
ฝากไปถึง บาร์บี้อึ้งแม่ไข่นะครับผม มาดูทรงผมใหม่ด้วยนะครับ
บ่ได้น่ารัก <laughs>
สิมาว่าเพิ่นเป็นบาร์บี้อิหยัง เอ้ย หิวจังเลยขอเป็นหมี่ขาวแล้วกัน เพราะว่าเส้นเล็กบ่ไหว หยุด
แล้วแต่คุณ
ฟ้า
ภาษาเรื่องนี้ไปกินข้าวแล้วก็นอนนี่นะ
อืม
เนี่ยโอ้ตำกระจก นี่กะจิกุ้มมน
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แซ่บบ่ค่ะ
แซ่บปะครับเนี่ย
อร่อยมากเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ่ค่ะ
มีขาวหมูน้ำตกพิเศษครับ
นี่ เกาเหลาจ้ะเกาเหลาหมู
ได้ค่ะลูก
น้ำตก
เกาเหลาไม่ไม่มีข้าวเปล่าหรือว่าข้าว
ค่ะ
ได้เนาะ
ค่ะ หนู หนูก็บ่อยากกินข้าวค่ะหนูอยากกินผักซื่อๆเป็น
ผมไปจากไหนคะ
มาจากงาน
หมอลำค่ะ
มาจากงานนี่
อ๋อค่ะ
อะไรครับ
หน้าเวทีใช่ไหมคะลูก
ใช่
พ้อกันมื้อแลงเลยค่ะแม่
แม่นครับ
มือแรงเตี๋ย
ค่ะ แต่ว่า
อ่ะที่นี่แม่ละผู้นึงก็เป็น
แม่ต้องจำหนูให้ได้เด้อมื้อแลง
จำไผเดี๋ยวนี้ไปจำก่อน จำไผ หรือหรือเสียติ๊บตัวนี้เลยวะเว้ย
เออ
แน่แม่เอามาโลด
มากหลายแม่พยาจับมือนะคะลูก
ครับ
อืมขอบคุณค่ะลูก นี่ก็เป็นสั้น
แม่อย่าว่าให้หนูเถาะ
เอา มีหมูน้องเป็นเกาเหลาเนื้อหรือหมูลูก
เกาเหลาหมูจ้า
ไม่เย็น
น้ำตกเด้อค่ะ
ไงมันถึงจะสองสาม
แม่
น้ำมัน
อิหยังนี่
มาแล้วนะสิว่าสิเราหมดแล้วหมดแล้วนะเดียว
มีเมนูเยอะอยู่
แล้วเป็นแบบ ตู้ใจกับไปเดี๋ยว
อย่าลืมนะครับทุกคน อ่า แลงนี้นะครับผม บ้านแวงใหญ่แม่นบ่บ้านแวงใหญ่นะครับผม
เทศบาล
ตรงข้ามกับเทศบาล
ตำบลแวงใหญ่
แวงตำบลแวงใหญ่นะครับผม
อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น
บ่รู้ว่างานฟรีบ่รู้ว่างานฟรีบ่
งานเจ้าภาพเดะมันต้องเป็นงานฟรี
งานเจ้าภาพ ก็น่าจะประมาณนั้นครับพี่น้อง ฟรีบ่ฟรีก็มาโลดครับผม อั่น มาเบิ่งมาให้กำลังใจนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ได้จักนาทีแล้วนี่
หกนาที
เอาเหรอ อ่ะ เดี๋ยวออกไปอีกนิดนึง
แน่ เคลียร์ทรงผมก่อน
ทรงผมน่ารักครับ
มักทรงแบบนี้
Undercut
โอ้ย
ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับช่วงนี้ก็สิลงคลิปให้เบิ่งแหน่บ่ได้ลงแหน่ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผม
แล้วแต่ฟีล
จั่งใดก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับผมแบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะครับผมแล้วก็อิหยังเกาะครูเอลำเพลิน Official นะครับปิยพรลำเพลิน Official เปียกพงศธรลำเพลิน Official
เนี่ย พระเอกเสียงอ่อน
พระเอกเสียงอ่อน เห็นเขาอ่อนก็อยากอ่อนนำเขาโอ๊ยข้อยงึดหลาย
<laughs> อันนี้พระเอกอิหยังซั้น
อันนี้พระเอกดาราครับ
โอ๊ย
เพราะว่าเราหน้าตาดี
ดารามาหน้ายาวแท้มาสิหวิดจอโทรทัศน์
แพ้แม่งอีกแล้วอุ้ยเบิ่งแหน่ขึ้นหลายแรง
โอ๊ย หนูก็เป็น
อย่าลืมนะครับผมมาให้กำลังใจนะครับผมบ่ว่าจะเป็น ทุกคนเลยนะครับผมน้องอุ๋งอิ๋งพ่อโจฮักแพงนะครับผม
แบม สาลินี
แบมสาลินี
นางเอกใจดี
นางเอกตาโป
แน่
หมอลำกินตา
<laughs>
<laughs> ที่มาของคำว่าหมอลำกินตานางเอกตาโป
นี่
นะครับผม มาเบิ่งนะครับว่ามื้อแลงสาลินีสิตาโปอีกคือเก่าบ่นะครับผมมาลุ้นกันนะครับผมอ้ายบุญมาจะพาเที่ยวเวียงจันทน์
<laughs> แน่ มื้อนี้เซาโปรแล้วข้างนั้น โปรข้างใหม่
โปข้างใหม่
ค่ะ
<laughs> สลับกันเป็นติ
<laughs>
นะครับผมฝากติดตามช่องแบงค์ร้อยลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้องกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับทุกคนแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมช่วงตอนนี้ YouTube แบบว่าจักเป็นอิหยังแล้วแต่อารมณ์เพิ่นคือกันกับเจ้าของมันนี่แหละครับผม
แน่
นะครับมาให้กำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ่ได้ถ่ายโดนนำแหละ โอ๊ย
ติ๊ง
อีกห้าวิบ่ได้ติ
จากนาที
<laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ